เอ้ยอยากกินบ๊วยว่ะ
ข้างๆมันอะเห็นข้างๆใช่ไหมเมื่อกี้
ไอ้บ๊วยของกูนี่คือมันหลายปีแล้วอะมันบูดจัง
ลองดูดิไม่เสียหายห้องน้ำยังว่างอยู่
<laughs> เอ็มสี่ดีสุดนิ่งสุดครับเป็ดจัดไป กันตั้งพี่สวัสดีครับแบบนี้
ใส่เอาข้าวก่อนนอนจัดไปดิครับ
จัดไปพี่
เอาไรลม
กูเล่น ดี พี ไม่ไหวเหมือนกันเมื่อกี้
เฮ้ยข้างหน้ามีคนเห็นปะ
เห็นเห็น
เฮ้ยมันลงมันลงมันตึกเลย
เฮ้ยมีคนลงมาตึกเราเฮ้ยชิบหายแล้วพี่น้องสองคนอยู่บนตึกเรา
หายชิปไอ้เหี้ยมันตึกกู
แล้ว เราก็ลงล่างตึกดิ
ได้เวกเตอร์ได้เวกเตอร์มาได้เวกเตอร์มา
กูได้หมวกกูได้หมวกเฮ้ยมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูแต่มันไม่เห็นกู
มันเนี้ย
ไม่มีปืนกูไม่มีปืนน้องๆเบบี้ช่วยด้วย
เฮ้ย เฮียมันหนีเพื่อนไปหาเพื่อนไอ้สัตว์
เอาไอบีมึงเก็บกระสุนกูไปนี่ โอ้โหลูกซองก็มีแต่ไม่มีกระสุน
อยู่กูลูกซองอ่ะ
เฮ้ยกูมีกระสุนห้านัดกูมีห้านัด มันอยู่หน้าเราเพื่อน
ใช่ตึกเราเนี่ยนะ
เออก็กูวิ่งผ่านกับมันมามันขึ้นมาชั้นสองเมื่อกี้
ไหนอะชั้นสองกูมีคนอยู่เฮ้ยเป็ดดีพีเป็ดดีพีดีพี
ตัวกูสองตัวบี
มึงไม่ได้ยินเสียงมันเดินเหรอ
ได้ยินเที่ยงกันนะกู
ตัวกูสองตัวบี
อ่าพี่เป็ดกอสองเป็ดอีกห้องข้างอ่ะกอสอง
โอเค
เฮ้ย พี่กินตึกข้างผมก็มี
เออเข้าใจไม่มันอยู่ตึกไฟบี
นั่นแหละอยู่ตึกไฟอ่ะเป็ดมาเป็ดตึกไฟดีกว่า
อ่ะ แล้วก็ยิงเนี่ยยิงจากตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอาเลย
พี่บอยตายห่าแล้วเหรอ
เฮ้ย
ใช่พี่โดนลุมอะครับ
มันมาหลังโอ
เฮ้ยตามกิน
เฮ้ยจะน็อกแล้วอีกนัดเดียว
เล่นสวยพี่ช็อตนี้สวย
น็อกน็อก ควายตึกมีปะ
เอาละมีตัวนึงกู
ที่นี่มัน เอ็ม สี่ ที่นี่มัน เอ็ม สี่
ไหนไหน
อีกสองตัวสองตัว
ไหนอะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ไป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 
เฮ้ย
มือ
ไหน
เข้าไปในตึกเข้า
ไหนอะ
เดี๋ยวมันหายวะ
เฮ้ย
แถวกูแน่แถวกูแน่
เทสอยู่เทสอยู่เทสอยู่
นี่นี่บอดนี่บอดนี่บอด
ไหนเดี๋ยวกูยิงเองบอดอะ
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไหนคนอะ
อยู่ในตึกปะ ว่าอยู่ในตึกกันแหละ
ใช่กูว่าใช่กูว่าใช่
เฮ้ยเนี่ยมันใครมันใครใช้ เอ เค อะ
นี่ไง
แต่มีแน่นอนเป็ดมันอยู่ในตึกว่าในตึกห้องซ้ายปะ
เอาเลยละกัน
ห้องซ้ายป่ะชั้นหนึ่งเมื่อกี้
เฮ้ยผมเคลียร์ชั้นสองก่อนผมว่าชั้นสองว่ะ ไปชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเฮ้ยใครยิงกูวะเฮ้ยมีคนยิงกู
ไหนอะ
ได้ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองห้องแรกเลยชั้นสองห้องขวาชั้นสองห้องขวาเร็ว
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันหลงวะ
มันหายไปไม่รู้
กระโดดลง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 
โดดตามดิเฮีย
ไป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 วิ่งเข้าตึกแล้ววิ่งเข้าตึกแล้ว
ไหนไหนไหน
กลับเข้าตึกแล้ว
กระโดดเลย
ไหนอะไหนอะ
กลับเข้าตึกไปแล้วบอกกลับเข้าตึกไปแล้ว
สุดท้าย
กลับเข้าทางไหนอะกลับเข้าทางไหนอะ
แอบแอบดูด้วยเหรอ
น้ำไปน้ำไปน้ำไป
อยู่ไว้อะ
ไม่อยู่ตึกนู้นปะวะ
เฮ้ยหลัง
ไหนอะ
ขึ้นข้างบนเปล่า ข้างบนเช็คยัง
ยังไม่เช็คไม่ทำอะไรเลย
ไม่เช็ควะเฮ้ยใครชักแม็กอะ
โอ้
ไหนอะไหนอะ
เขียว เอายาปะ
เฮ้ยมินิว่ะเฮ้ยปืนมินิ
เฮ้ยมินิมินิมินินี่
มียาปะมียาปะ มียาปะมียาปะ
มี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 พี่พี่มียาเหรอ
ขอยาหน่อยไม่มียาเลยไม่มียาเลย
อ่า ตอบแล้ว
โอ้ไม่เจอคนเลย
ยอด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 
เฮ้ยไม่มียาเหมือนกัน
แล้วมันยังไม่ตายเลยนะ
เออ
แม่งชุดสีฟ้าเว้ยมันไปตึกไปตึกเราแทนแล้ว
เฮ้ยต้องทิ้งมันตัวเดียวต้องทิ้งต้องทิ้งต้องทิ้ง
เฮ้ยตรงนี้มีรถอ่ะเราต้องไปเอารถว่ะ
เออต้องทิ้งมันว่ะ
ครับ
ไป
มันมีขนมขบเคี้ยวอะไรกินป่ะวะ
มีมีกัดเส้นเอาวะพี่
กัสเซ็ตคืออะไร
ก็กัดเส้นไง
คืออะไรอ่ะ
ก็ก็คือกัดเส้น
อยู่ที่ไหน
อยู่ในถุง
กูไม่รู้มันคืออะไร
มันก็คือมันคือกัดเส้นอะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นยังไงหมายถึง
เฮ้ย
มันจะเป็นแบบ
อันนี้คือไปเลยเหรอ เฮ้ย
มันจะเป็นแบบกัดเส้นอะ
ต้นตีน
ไม่มันมันไอที่เป็นแผ่นๆน่ะขาวๆอะแต่รสช็อกโกแลตอะ
ตังเมนะ
เวเฟอร์เวเฟอร์เวเฟอร์
เวเฟอร์
เออ
อาเซนเหี้ยคือเหี้ยอะไรกันเส้น
ก็มันมันมันยี่ห้อกัดเส้นไง อยู่ในถุงอะของผมมามีสองอันเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยหน้าผมมีคน
ไหน
เจ็บเจ็บ
มีซ้ายมีขวาเข้าเข้าบ้านไปตัวนึง
ล็อกเลย
ไม่อยู่ในตึกไอบีตัวหนึ่ง
นาเตอร์
ตามมาดิ
วิ่งอยู่ห่าง
ไป
ไปไปไป
หมดเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันตายอ่ะ
อ้าว
หมดเลยแหละ
มึงเล่นเป็นไม่ไหนบีตายก็หมดไง
ยังยังไม่หมดเมืองแล้วเว้ย
มีก็เก็บของด้วยดิกูไม่มีเฮียอะไรยากูก็ไม่มี
โอ้โหเล่นกูเด็กเหี้ยเลย
เจ็บตัดเลย
เอาดิดิกูล็อกอยู่กูล็อกอยู่
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์
เฮ้ยท้าเลยท้าเลยกูล็อกอยู่
ล็อกเหี้ยล็อกไม่ต้องการ
โอ้โหเล่นกูเด็กเหี้ยเลย
เรียบร้อย
ตายดิเหี้ยโอ้โห
ได้ของแล้วได้ของแล้วได้ของแล้ว
ไอ้ตกใจเลยมันรออยู่เคาน์เตอร์ไอ้เคาน์เตอร์ไอ้สัตว์ลุกขึ้นมา
เฮ้ยมึงจะเก็บไว้หมดเลยก็ได้ไอ้สัตว์
โอ้
ไอ้เหี้ยเอาไปเลยไม่ของไอ้สัตว์ เก็บอย่างเงี้ย เอาให้หมดเลยล่ะ
กูเก็บชิ้นสองชิ้น กูเก็บชิ้นสองชิ้นเองกูเก็บชิ้นสองชิ้นเองเพื่อน
ชิ้นหลังชิ้นเหี้ยอะไรนะไอ้สัตว์ เอาไอ้นี่นี่รั่วเลย รั่วเลยสัตว์
มันเก็บเองมันเก็บออโต้
เอาคอมเพลนไหมมึงอ่ะ
เอาดิ
เอาดิ
กูไม่มีตะขบเล็กแหละ
โอ้โหโฮโลเต็มเกาะเต็มศพไปหมดไอ้เหี้ยอะแม็กดำด้วยอะ
เนี่ยเก็บมาแล้ว เฮ้ยแจม
ไป
ไอ
ไปดีกว่าไปรถดาเทที่กูเห็นอะอยู่ข้างขวา
กูไม่มีน้ำอ่ะ
สองคนก็แคมป์ได้ไอ้เหี้ยยาน้ำเหรออะยาน้ำ
แจม กินงาน
ปั๊มมารถเอา
Let's go boy โอ้โหโฮโรว่ะว่าเท่เลย
เฮ้ยนี่มันดาเซีย อย่างนี้เทสลานี่
มันเราเราขึ้นน่ะเหรอ
ไม่ ต้องให้กูขึ้น
นี่ โคตรเฟี้ยว
ทำไมกูหันซ้ายหันขวาไม่ได้เออได้แล้ว
อ่ะทำไมกูไม่ขึ้นอ่ะก็แหละ
เรื่องอย่างนุ่ม
สมกับเป็นเทสลา
รถหรืออะไรเนี่ยฟังเสียงเลย เป็นไง
ไก่พ่นไหม
นี่ไง
ไม่มาดิโบกโบก
กระสุนเยอะเหรอ
เยอะมีสองร้อย
แหวงมาก็ได้จริงอ่ะ
<laughs> มึงมีเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยร้อยเจ็ด
โอ้ยก็เยอะเหมือนกันนี่
เอ๊ะ เดี๋ยวโมบายนี่ตอนรถขับแรงๆลงรถไม่เป็นไรใช่ป่าวะ
ไม่รู้มึงลองกดดูดิ
ลองกดดิ
แต่ค่อยกดตอนถึงเจอมัน
ถ้าจำไม่ผิดคือมันไม่เป็นไรป่าวะ
คนดูบอกเป็นนะ
อ๋อเหรอ
มึงเดซีหรือเปล่าอันนั้นเฮ้ยไม่ใช่ไอ ที่มึงเคยเล่นนะเปล่า
ฟันนะ
เออ
ไม่แต่โมบายเออ ลายเครื่องบินน่ะ
ไม่รู้
มีใครทำลายเครื่องบินน่ะ
เอามันมันกราฟไปด้วยเหรอแผนที่อ่ะ
รับได้ดิ เออแหลกไอ้เหี้ยกูแหลกว่ะ หน้าขับแถวเมืองเฮ้ยเป็ดซ้ายมือไอ้ดอกโฟกัสไปใหญ่ให้ขาด
โอเคโอเคดูให้ดูให้
ไม่ดีกว่าเดี๋ยวกูยังมึงหารอบๆไว้
นี่ไงไอ้ดอก
ไอ้ดอกกูดูไอ้ดอกเองหารอบๆไว้
โอเค
จะรถน้ำมันจะหมดว่ะลืมเก็บน้ำมันมาเพื่อน
เฮ้ยเหลืองเยอะเหลืองเยอะ
เดี๋ยวเหี้ยสองขีด
สองขีดไงก็เยอะนี่
กดชิปไม่ได้แล้วต้องเลิกกดชิปละ
รถมันนิ่มดีเนาะ
นี่ไงคูณสามเนี่ย อ้าว มึงหมื่นเฮียเนี่ย อ้าวทำไมเครื่องดับเลย
รถพังแล้ว แล้วรถมันใช้ไฟฟ้าไม่ใช่เหรอวะไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยวะ
ได้เดี๋ยว
เอานะ เธอสงสัยเยอะ
เห็นปะเมื่อกี้มันตกแค่ตรงนู้นแหละ
รถมาแล้ว เปลี่ยนรถเราต้องเปลี่ยนรถเราโหเสียดายว่ะ รถดีกว่า ตกในแอ่งนี่ใช่ไหมในบ่อ
ใช่ เฮ้ยคุณ
โนสกินไอ้เหี้ย
เซมาเซมาบอยด้วยนะคะพี่บอขอบคุณครับ
เซมา
สั่งเดือนแล้ว thank you เฮ้ยเปิดเพลงว่ะ เฮ้ยนี่ไง ควันแดงเชียวเฮ้ยมีคนนั่นน่ะเพื่อน
ถ้ามีคนอยู่บ้าน
เอาดิเอาดิเดี๋ยวกูเคมาเองกูว่ากูกูว่ากูคมกว่ามันเชื่อกูอยู่ในห้องน้ำ
กูกูกูดูตัวมึงนี่กูดูตัวมึงนี่อ่ะ
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
กูดูเลยดิ
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บ
วิกฤต โอ้โหยังยังไม่ลงจากรถอีกไอ้เหี้ยยังอีก
ไม่ไง น็อกแล้วน็อกแล้วตัวนึง
ไอ้สัตว์เด้อ ในบ้านน้องตัวนึง
ไม่ไง
เอาตายฮาหมด จับทำไม Duckmanz ไอ้เหี้ยบียิงสองตัวเลย
เฮ้ยผมยิงตัวเนี้ยตัวนี้เออตัวนี้ตัวผมยิงโอ้โหก็ดิเครดิตเลยว่ะ
อ๋อใช่เหรอ โอเคเฮ้ยบีเฮ้ยบี
เฮ้ย flare กัน flare กันมี flare กันไอ้เหี้ย
เฮ้ยดีเดียวเดียว
ไหนไหนไหน
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เอาแล้วคุณแปลกกูหายไปไหนอะ
อ่ะเอาไปคูณแปดอ่ะกูไม่มีปืนใช้เป็ด drop ละ
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวกูไปเก็บไอ้ drop ก่อน
ทำไมคูณสามกูไวจังวะตอนตอนลากอะ
มึงยาวนิ่งน้ำเหี้ยเนี่ยโมมันอย่างนี้ล่ะ
ฮะ
ไอสัตว์เดี๋ยวก็ไปยิงไอ้นั้นติดกันอีกไอ้เหี้ยยิงไม่ได้อีก
ไม่ได้มันต้องคม
ไม่ไม่ได้มึงอ่ะไม่ได้ไอสัตว์
คมแล้ว
ไอเปกูกลับไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องเลยวะไอ้สัตว์ ฮะ
นี่กูมีแล้วกูมีแล้วได้เวลาได้เวลา
ว่าไงว่าบี
ไอ้เหี้ย
ที่มันโทรทุกเกมเนี่ย
คือแบบไอ้เหี้ย อะไรวะ
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ
เพื่อ รถมึงไง
ไม่ใช่แล้วก็เดิน
ให้กูตายก็ได้มึงไปไหนก็ไปไป
ก็ลองยิงดู
โอ้ใคร
เอ้
เฮ้ย
ยิงกูอีกเนี่ยยัดแม่
ยบีเอยิงหลังมึง
เฮ้ยนี่นี่นี่
เรื่องของแม่งไอ้เหี้ยน่ะ
ไปเจอแล้ว
คนขายตัวนึง
เอ ดับเบิลยู นะมันช้านะถ้ามันน็อกอะ ปั๊มยาอยู่
เจ็บมากว่ากูไหวปะ
วัดสุดเลยวัดสุดไปเลย ต่อกันลูกเออ
นั่นดิผมไม่น่าทิ้ง เอ็ม สี่ เลยผมน่าทิ้งแค่ลูกซองโง่นี่ไป
แล้วมันวิ่งอยู่นี่
ไอ้ไอ้เหี้ยเป็ดเล่นแบบไม่พีกอะ
มันไม่ได้เปิดไอ้เป็ดอะผมว่านะ
อ่าไม่ได้เปิดต้องพีคด้วยเหรอ
นั่นดิ มาอะไรเพื่อน
สุดในรุ่น
นี่เก็บเสียงเอาวะเป็ด
โอ้หัวมันแตกแล้วอ่ะเอดับอ่ะ
มึงขึ้นรถดิรถมึงอยู่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ย
ยางแตกแล้วปะ
ไม่แตก
รถรถคันนี้ของใครของกูนี่รถหลังบ้านนี่รถหลังบ้านนี่มานี่ดิเป็ดมานี่ดิ
ไม่ขอยิงหัวมีทั้งรอบก่อนได้ไหม เฮ้ยนี่ใครยิงเราอ่ะเก็บเสียงนี้
เฮ้ย แค่ดอกว่ะอยากได้ว่ะ
อ๋อเหรอ เฮ้ยแต่วงมันต้องมาหาเรานะ
เป็ดกูอยากได้ดอกว่ะมึงยิงมันดิ
อ่ะได้ได้ได้ มันอยู่ไหนอ่ะ เจ๊จ๊ะจ๊ะ หัวแตกหัวแตกเฮ้ยน็อกว่ะ กูเอามันนะมึงเก็บไปดับไปก่อนกูเอามันเองกูว่ากูไหว มันมีสองตัว
ไปแล้วมั้ง เอากดผิด
หมาเป็ด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่ มาเดนม
น็อกอยู่ตามไหมทำไหม
มึงเล่นดับป่ะเบเฮ้ยเจอเพื่อนมาแล้ว
โอเคมันจูมันจู
โจ๊กเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้ดับไม่ต้องกูได้ เอ็ม เค มาแล้ว
จูไงก็จูไงก็ไม่รอดจากฝีมือพี่อย่างไอ้นม
ถามดิ
ตาย
ผมเลยนะ ตายแล้วเพื่อนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มึงก็ถือเอดับกระบอกถือ เอ็ม เค หนึ่งกระบอกไง มึงไม่
อยากปรับ setting ไว้อะไรช่างแม่ง
มึงไม่เคยเห็นโลกนันเหรอวะ มึงไม่เล่นกูเล่นเอง
ไอ้ดับอ่ะนะ
อืม ไม่ต้องถือไอ้เหี้ยปืนออโต้ พร้อมนะเพื่อน
นะเล่นเอดับคู่กับมินิเหรอ
ใช่ เอดับใส่คูณสามด้วย
รุ่น
ไปดิปะ
ให้กูขับเหรอ ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เป็น
ไหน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  ไม่เอาไปก่อนหนึ่งเมตร
ใหม่บ้างนี้
<laughs> โทษโทษโทษ
โอ้จะเล่นอย่างเดียวเล่นคนเดียวดิ จะเล่นคนเดียวเลยนะ
จอดจอดไหน
ไม่ปล่อยไว้บ้าง
จอดไหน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  จอดนี้ได้ปะ
แล้วแต่ท่านเลยครับ
อืม
ไปไหนวะ
ซ้ายล่างปะ
ไม่ใส่ล่างก็บนต้นไม้อยู่
ไม่เอาอะ
ว่าน่าจะวิ่งวะ
เฮ้ยมันจะวิ่งไปไวขนาดนั้นเลยเหรอ
PUBG วามันคิดไม่ต้องคิดเยอะปะ
ไม่ผมว่ามันบนต้นไม้กับเราอยู่เป็ด แต่ต้นไม้แหละ ก็วะ
อ๋ออยู่อยู่หลังต้นไม้เหรอ
เออหลังต้นไม้ก็ว่าอยู่หลังต้นไม้นะเว้ย
มึงก็เอารถคันหนึ่งฉีกไปดิแล้วก็อีกคนหนึ่งค้ำมาฝั่งนี้
เออเดี๋ยวกูฉีกไง
ไอบีก็อยู่ไว้รู้ว่ามันจะกระเถิบไปอีกฝั่งหรือเปล่า
เพราะกูตายซะอยู่นอกวงแล้วด้วยไอ้เหี้ย
จะตายได้ไง กูต้องเป็นคนตายดินี่ไงอยู่หลังต้นไม้ซ้ายกู
เป็ดเป็ด
เดี๋ยวเขา
เป็ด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 สองร้อยสองร้อยไปสองร้อยรถรถ
มีมาขวามือมาเฟีย
Marked a location.
รถรถ
เห็นได้แล้ว กูซัดไอ้ดาบใส่มันอยู่
มารับกูหน่อยมีสองคันเลยว่ะ
ไปเลย
ไปดีกว่ายางแตกปะเนี่ย
ไม่แตก
แตกก็เหี้ยแล้ว
อ๋อแตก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 
แดงเชียร์ ตามไอเดีย
ก็ขับไปได้นี่
ปักกี้เหรอ
นี่ก็ขับไปได้นะ ก็ขับไปเข้าวงแค่ตรงนี้นี่เนี่ยใกล้ๆอ่ะ เราค่อยเดินยิงเอาก็ได้
เกมนี้ไม่มีเดินยิงไอ้เหี้ยเกมนี้เขาขับรถยิงกันสิบเจ็ดคนเนี่ย
ครับฟันอะไรข้างหลัง
เฮ้ยเออไอไอ
โอ้โห
ไอดอกมันเพิ่งลงนะอันเนี้ย
อันไหน
เนี่ย
แปลกันอ่ะนะ
อ๋ออ๋อเออมัน
ฟันหายควายถาง
ก็ที่กูออกมาเก็บไงมีอาร์คอะมีอาร์คอยู่ข้างในอะ
อ๋อเออ อ้าวแล้วทำไมมึงมีกอซ่ากันนั่นเลยวะ
ก็กูไปเก็บกล่องนู้นมาไงมัน drop สองอันมัน drop สองกระบอกในใน flare gun อะ
อ๋อ
เฮ้ยไอ้ drop อะ
ไหน
Watch out!
ไปอ่ะจะไปใช่ไหม
วัดเช้า น้ำมันเหลือขีดเดียว ไม่น่าถึงไอ้ drop ไปถึงเมืองอยู่ เดินในเมืองเอาวะ
ไปเดี๋ยว
โอ้กูอร่อยอะไรขนาดนั้น
พี่เจยังกัดเส้นอ้าวพี่หยิบอะไรมากินอ่ะ
เจอกับเส้น
กัดเส้นอยู่ในถุงอะถุงสีเหลืองอะ
เก่าใช่ไหมล่ะ
ฮะไม่เก่า
ใหม่เลยเหรอ
ใช่ผมเพิ่งซื้อเมื่อวาน
ดูไงนะ
สองถุงสองอันเนี่ย
ตู้เย็นตู้ใหญ่
เอามันจะเป็นถุงเล็กไม่ใช่ไม่ได้อยู่ตู้เย็นนะอยู่ไอ้ตรงที่เป็นพี่หยิบมาม่ามาไอ้ตรงที่เราวางพวกพวกซองไอ้เนี่ย ซองไมโลอ่ะ ผมซื้อไมโลมากินไง
ไอ้บอยมันหาอะไรกินเหรอ
อืม
ดูหิวจัดเลยนะ
ไอ้ผมลืมซื้อนมแกลลอนมานี่หว่าว่าจะมากินกับไมโล
เนี่ยนะข้างกูมีรถอยู่ไปมาดิ
แล้วนั่นแหละกำลังวิ่งอยู่ กินขอกินยะน้ำอ่ะตะโครดจะวิ่งไว
อ๋อกดแท็บสองครั้งเหรอใช่เหรอ จอไม่ได้นะ
ไหวเหรอน้องพี่ถามจริง
เฮ้ยเฮียเฮียอะไรขึ้นมาในจอวะไอสัตว์
กินยาเส้นเฉย
คิวฟีดยาเคฟีดไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ตัวนั้นปะที่เป็นเป็นแบบเหมือนนกปะเมื่อกี้
กัดเส้น
กระดำไอสัตว์
เออ
เจอป่ะพี่ เออน่ะมีมีสองอันอ่ะ ไม่ฮะ <laughs> มีสองอันนะมีสีขาวด้วย
คนตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออคนเหลือสิบสองคนเองวะ วงโคตรเล็กเลย
เล็กเหรอวะกูว่าวงได้ใหญ่
อะไร
เจอเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้แค่ตัวนั้นแก๊งนั้นน่ะเราจริงๆเราต้องไปไล่ฆ่ามันด้วยเป็ด
อย่างนั้นก็ไปดิ ถ้าดูจากการเดี๋ยวถ้าดูจากถ้าดูจากการมูฟมันอ่ะมันจะมูฟมากูว่ามูฟคือบนเขาอ่ะไม่เขาก็โพชิงกิ
ไม่แต่นั้นมันมันหายไปไหนไม่รู้
ไม่ใช่โซนเราแน่นอน เอางี้ดีกว่ามึงมูฟไปโพชิงกิกูว่าเจอนะ ทางขวา
แปลลงด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนี้แล้วมองตรงไปเรื่อยกูว่าเดี๋ยวก็เจอ
ไม่ใช่สปอนเนาะ อยากดูก็เอาให้ดู
อือหือ
ส่งไปให้เอสดูดิผมดูดนิ้ว
ตัวเกือบคว่ำไอ้สัตว์
เนี่ยกูว่าขึ้นโพชิงกิอะเจอโบสถ์อ่ะ
เอสโซนี่ตายคู่ไอ้เหี้ย
ส่วนใหญ่คนจะอยู่ใน red zone ด้วย
ใช่ไง
แล้วก็ไม่แอบในโบสถ์ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงรถ
เสียงรถปะ
เอ้ามัน
แข่งบักเปล่า
เนี่ย
ไม่ไม่ใช่เสียงกูกดชิป
อ๋อ
อ๋อ
มึงไปไหนเนี่ย
คอเลโซนก่อน
หาคนหาคน
อ๋อหลบไปโซนใช่ไหมโอเค
คอเลโซนด้วยแล้วก็หาคนด้วย
มันเหลือสิบเอ็ดคนนะบีพี่ว่าไม่น่ามีป่ะแถวเนี้ย
น่าอยู่ในวงเปล่า
ไม่ไม่
สิบเอ็ดเลยอ่ะ
พี่ว่าอยู่ในโพชิงกินะ
เลโซนกันเนี่ยเลโซนมันเกิดที่โพยิงกี่น่าอยู่ในโพแหละ
จะบวกอะไรกันขนาดนั้น
ขึ้นดีๆนะพี่คดีเก่าเคลียร์ยัง คดีเก่าอะไรไม่ขึ้นไหม ครับชีสสวัสดีครับ กู้มาได้สาบานก็ตายฟรีนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยรถเป็นที่อะไรอ่ะยิบจังอ่ะ
เอ้า รถก็คือรถ
รถคนนี่ไง รถคนเต็มเลย
ใช่เหรอเปลี่ยน setting อยู่ดิ
ไหนวะ
ไม่ได้ใครเปิดประตูเลยวะ
เออเมื่อกี้เหมือนได้ยินเหมือนกันนะ
เออกูได้ยินเหมือนกันนะ เอา
ต้องทำอะไรเนี่ย
ออกอย่างนี้ไง ตอนกูโซนแดกแล้วอ่ะไม่รู้อยู่ทำไมอ่ะ
ไม่มี airdrop อยู่ทางสามห้าห้า
สะบัดไม่พักในรถไอ้เหี้ย
เออ มันหัวหมดแล้วเนี่ย
ซื้อ
ซ้ายมือกูเห็นเหมือนกูรถเลยเมื่อกี้ไอ้บี
ไม่ไม่มันเป็นไมโลซองอะ แล้วเอานมจืดพอเราต้มอะแล้วก็ผสมนมเข้าไปไง อร่อยนะลองดูดิก็กลายเป็นไมโลนมสดไง รู้จักไมโลนมสดไหม
เฮ้ยขวาบนขวาบนเลย
เห็นแล้ว เอาไปหนึ่ง
เฮ้ยมันไม่รู้อะบ้ามันไม่รู้หรอกนะเว้ย
เฮ้ยโดนโดนโดน
มันไม่รู้หรอกนะเว้ย
เฮ้ยมันก็มีไอ้ดับ
อ่ะรู้ละเนี่ยรู้ละ
เฮ้ยกูน็อกตัวหนึ่งกูยิงน็อกไปตัวหนึ่ง
เป็นแม่กูยังไม่ได้ยิงเลย
ตรงไกลๆเคาะ
ตีบ้านตีบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้ยเห็นแล้ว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 
ไอ้เป็ดหน้ายิงมาเป็ดยิงก่อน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 หลังรถมันโดนเขาอยู่มันโดนเขาอยู่เว้ยเหมือนคนที่
ตาย
ตาย
อยู่
แล้วตายแล้ว
หมดตาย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 หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เป็ดมันอยู่ซ้ายหน่อยเป็ดอ่าอ่าสวยสวยสวย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เข้าไปทีดิ
ประมาณสองตัวบ้างเว้ยชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะมึงลุกเสร็จมึงเอาเอดับเป่าแม่งดิ
หลังเข้าไปที หลังเข้าไปทีหลังเข้าไปที
จัดไป
เอาปั๊มยาก่อน
นั่นไงสองตัวเห็นไหมปะ
เห็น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 
ชั้นลงไปชั้นหนึ่งแล้วลงไปชั้นหนึ่งแล้ว
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาไอ้เป็ดอะ
ไม่ต้องปั๊ม
แล้วไม่ใส่คูณไกลอะลูก
เฮ้ยปั๊มดีเป็ดไอ้สัตว์ เลือดเต็มอยู่
เฮ้ยมันมามันจะมาชาร์จมันจะมาชาร์จ มันทำเป็นห้าว
ใช่เหรอ
เออมันขับรถมา
แต่วะ
ยังไงขวาขวาเทสลาครับเทสลามา
นี่อ่ะ เทไหนที่อะไรมาดิเดี๋ยวเจอกู
ไม่โดนเลยเฮียกูยิงอ่ะ
เฮ้ยมันไม่คือมันไม่จอดไหนวะ
เดินต่ำข้างหน้าเปล่า
เออมันไม่จอดเดี๋ยวเราต่างหน้าวะ
เออใช่มันต่ำต่ำ
นี่ไง
อุ้ยไอสัตว์เข้าหัวกู
ไปเลือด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 
ปั๊มเถอะปั๊มเถอะลูกเออ เฮีย
ไอบีดูซ้ายไว้ก่อนเดี๋ยวกูดูขวาเอง
นั่งอยู่ด้วยกันเลยทั้งคู่เลย
เอาใช่เหรอ
ฟังกูกูกูมีรถเดี๋ยวกูขับขึ้นข้างบนได้เว้ยขึ้นอ้อมหลังไปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ พวกนี้ไม่คณามือ มีตะขบไกลไหมไอ้ศพพวกนั้นอะ มึงจะเอาเลยใช่ปะถ้ามึงจะเอาเลยกูเอาเลยกูล็อกเลย
เออ กูอ้อมก่อน
ว่ามันคมใส่นะ กูช่วยไม่ได้นะเพื่อน
มันเริ่มเงบีละ
งั้นต้องวิ่งออกขวาแล้ววะ
น็อกเรื่องเลยตัวนึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียวหลังรถกัน
หัวแตกเป็ด
มันสนใจมันสนใจบีหมดเลย
ไปมาได้นะ เออมาได้นะเป็ด
โอ้โห
เรียบ
ระเบิด
น้องสองแล้วน้องสองแล้วน้องสองแล้วเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ร้อย
ระเบิดฮีโร่
ท้ายหลังรถ
เอาไป
อุ้ยบีบีบี
บีเลือดมึงบีนัดเดียวมึงน็อกนะ
เอาไปอีก
เรียบร้อย
เอาไปอีก
ก็ Duckmanz ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้พี่
กูระเบิดอยู่ไง
ไม่มึงระเบิดทำเพื่ออะไรอ่ะกูบอกกูน็อกสองพี่ไม่หามึงกลับครบ
ขึ้นไปหามึงมันขึ้นไปหามึง
โคตรกากเลยเฮีย
กากจัด
คิดว่าเขาไม่มีมือไอ้เหี้ยหยิบปืนนี้มาเล่นอ่ะ
ไม่ตอนแรกนึกว่าถือมินิอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณลูกชิ้นด้วยนะฮะแปดเดือนแล้วขอบคุณมากครับ
แต่ป๊อกอันนี้ไม่อยู่ยงคงกระพันอันนี้คอนเซ็ปต์วิธีการเล่นของเขาเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากครับผมครับเฮ้ยดูดูคิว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 
ไอ้
ดูดูใคร เอ็ม วี พี ดูด้วยดูด้วย
จ้าจ้า
แอบ
จ้า
ธรรมดาครับน้องๆ